และแล้ว งานเทฐานก็เสร็จ เหลือฉาบข้าง นะครับ ช่างใหญ่ของเราเป็นคนกวาดปูนได้เยี่ยมยอด ไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ช่างใหญ่ถ้าได้แก้จังหน่อย งานคล่องฝีมือดี ถ้าไม่ได้แก้ก็มือสั่น โครงการเหลาคันเบ็ดวันละคันนะครับ คาดว่าจะได้ใส่นั่นแหละเกี่ยวข้าว ใส่ในห้วย
สุดแล้ว
สวยงามครับ นี่ไง นี่ไง แถวนี้นี่ ทำไมไม่ หรือจะไว้รอฉาบ
ทีหลัง
อ๋อ
ฉาบก็อันนี้ก็เลย
อ๋อ
รอฉาบ
รอฉาบ เสร็จงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยแกะแบบแกะอะไร รอฉาบข้าง สวยงาม เดี๋ยวยกร่องอันนี้ให้ หลวงพี่ก็เดี๋ยวก็หา แตงหาถั่วมาปลูกนะครับผม ปลูกแล้วก็ส่งรถขายกับข้าว เนี่ย ปลูกแตง ปลูกฟักทอง เอาไว้ ให้ญาติโยมมาเก็บไป ทำกับข้าว ก็ดีนะครับผม ได้กินทั้ง หลวงพี่ได้กินทั้ง ญาติโยมนะครับผม สวยงาม วิถีชีวิตคนกับวัดครับ ร่วมด้วยช่วยกัน บวรคือวัด บ้านวัดโรงเรียน เขาถึงว่าเนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ ติดตามกัน เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะนั่งพักสักครู่นะครับ รอปั่นครับ รอปั่น